ถือมอง ถือลายเติบอยู่ได้ แม่มันคือสิบมาแล้วล่ะ
ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ วันนี้ก็ สิลุกมาต้มกาแฟกันตอนเช้านี่ เป็นได้แต่ผ่านเทามาดิ ตีไข่ให้แตกได้มื้อนี้ได้
มีไปได้มันนี่เถอะไปก็ไปยามหม้อกูเลยเคยไปหาเฮ็ดบน
สอง
กับตะไคร้
สองสองมือเลยยังตีไข่บ่แตกอยู่ได้เจ้า คนอื่นตีไข่แตกหมดละ
ตอนเช้านั่นก็ยิงสองตอนแรกว่านั่นก็ยิงสองอีก
นั่น
มีทื่อจากบาท
มื้อนี้ยิงสามให้ได้ตัวหนึ่ง
โจตะไคร้ไปหาเราเฮ็ดบดพูดอะไรมันนี่เถอะ เอาผักหวาน
อืม ไปหาจอบเพชรบดเถอะคืออยู่หรอก
อืม
เห็นเรื่องได้แต่แล้วเลยเนาะ
เออ
มันไปใช้มันไปไม่ได้แล้ว
ใช่ก็จอกต้มกาแฟครับก็ โอ้คือสีลมๆเนาะบัดนี้เนาะ
เนื้อมันจะตกคืนมันมีตกมันล่มเฮ้ย
เออเมื่อคืนนี่ฟ้าดังตึงหือตึงหืออยู่มีแล้วบอลมันตกเมื่อคืนนี่
บ้านเฮาจะตกอยู่บ้านเฮานะเนาะ
ตกอยู่บ้านเฮาเสือโอ้ต่างมันต้นเต็มอยู่ตอนนี้
มืด มืดมาแต่พุ่นได้ภาพเรือมาแต่คืนนี้
ไปทับพลาด
ตอนนี้ก็ เริ่มแจ้งแล้วนะ จักจันห้องแซวๆ อันนี้ก็ ต้มงูไว้แต่คืนนี้นะมาอุ่น ตอนเช้านี่ ไปหาลัดเสาก่อนมานี่แล้วก็ไปยามมองพร้อมนะมื้อนี้นะ
โอ้เสียงลมอูกอูกได้ ไปนี่ไปจอบเบิ่งกระหอกนะพร้อมนะ แต่ก็มันติดเทิงอีก คือเก่าไปจักมันนี่กะ คือฝนจะตกได้เบิ่งเดี๋ยวนี้ ครึ้มอยู่ ได้ยินเสียงไก่ป่าคันนะ ซึ่งแถวนี้แหละ เสียงเสียง ปลาอยู่ตรงนี้นะ เสียงไก่แม่ ไปหมดแล้วไก่กะ ไอ้สัสไล่เลยท่าน เราออกก่อนนะบัดนี้ เขามาจอบยิงไก่กับบ่ได้ยิงมันซ้ำ มันเห็นก่อนไปเบิดละ เสียงไก่แม่ นี่นะปลาที่เราลืมว่านนี่นะ พอดีเอาผักหวานแล้วก็ ลืมปลาเลย ไปเลาะย่ามมองกันบัดนี้ มาหอดวังสิใส่มองกันนะ โอ้ มองคือจมแท้ หือมองกันนะบัดนี้ โอ้ของอีก ถือมอง ถือลายเติบอยู่ได้ เป็นพวงเลยอยู่นี่ ถือลายเติบอยู่ ด่างนี้ยังอีกด่างหนึ่งนะ ไปยามองอีกด่างหนึ่งนะ อยู่เทิง มองด้านนี้จะถืออยู่ได้ เป็นติงยึกยึกอยู่ โอ้ใส่ไปน้ำเลิกได้แล้วนะ ด่างนี่ถือลายกว่า พ่วงเลยแทน ถือลายเลยด่างนี้ โอ้ มีแต่ค้อนใหม่ นะเป็นพ่วงเลย นะถือด่างเลยนะ ถือลายได้ นี่คือปลาตัวงามๆเลย มาปลดแต่บอล เกือบใส่กับบ่มีบานนี้ จอบไก่ก็เกือบขาด ขาดข้างหนึ่ง เลาะเมื่อก็น่าปะนี่ เสียงไก่ป่าคันอยู่ไกลๆนี่ ไปจอบไก่เบิ่งก็นะเผื่อได้ยิงมัน ไปจอบไก่ เสียงคันอยู่ อยู่อยู่กลางทางเลยเบิ่ง ต่อไก่ก็เขามาแต่ยิงยิงบ่ทันมัน มันเห็นก่อน เลาะเมื่อแล้วบัดนี้ ขากลับ เดี๋ยวเอาไข่ไก่ก่อน แม่มันคือสิบ่มาแล้วล่ะ ว่า เขามาจอบแล้วมันบินไปอีกเทื่อหนึ่ง มันยาเข้ามาเลยแล้วบัดนี้ มื่อนี้ พองูกินอึ่งเลยกลางทางเลยนี่ งูนี่มีพิษด้วยนี่ เกือบเหยียบมันนะบางใดนี่ มาฮอตบอลนะบัดนี้ คือสิยังท่านได้มีไผมาอยู่เบิ่งเสอะ โอ้มีคนหนึ่งเขาล่ะ นั่นก็ของที่ได้เมื่อวานนี่ไก่ ไปเด้หนึ่งเขานี่ สุกใส่ในพานปลาซิว มาแต่ใช่ จับไก่บ่
เออ ไก่ผูสองตัวนี่นี่
ยินแต่เสียงนะ
อยู่ไหนนี่
ผ่านปลาซิวกับในผ่านไก่ก็มาแหละ ได้ย่างแต่ละคนนะ
ว้าว
แน่ แน่ในผ่านปลาซิวนี่ตีไข่ตีไข่บัวแตกสับมาหลอบนี้
ได้ได้คอยก็ดีเฮ็ดดิ
ได้เฮ็ดบ่
อืม
โอ้ยแล้วบัดนี้
แตกอยู่ หาพื้นใหญ่มาเสิ
ปิดปลาก่อนมานี่มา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  ซอยกันปิดแล้วไว้นี่ ซอยได้
ปิดหมดแล้วเผื่อบอกเอาเจอมา
เจ็บหัวเลยเลยนะ มีอารมณ์ถ่ายคลิปกัน จะเป็นเจ็บหัวของเดียว แล้วพัดจะห่างกันได้
ไก่แล้วซะ
แล้วยังว่าเป็นมันเนาะ
ไก่แล้ว ยิงไก่บ่ถือวันนั้นนี่วุ่นทิมเลยบ่ บ่ได้ยิงไก่แล้ววุ่นทิมเลยบ่
ถ้าแม่นได้มันก็เท่ารถบวชหัวนี่
อืม ปวดหัวขางเดียว
เอเลอร์มันแล้วลบเพื่อมันบ่
ปวดปลาหักแล้วด่างหนึ่ง เดี๋ยวลายม่านก็มูแล้วเฮามื้อนี้นะ
ห้องนี่ก็พอดีได้ไปประตู
อืม
ตื่นมา
แต่พลาดปลาซิวตีไข่บ่แตกเลยมาหลอบนี่
คือไม่ตายมันโตแล้ว
ตายโต กูปูนมัดถุงหนึง
มันมันกองหนึ่ง
มือมัดกองหนึงแก๊บมัดกับหนึงอีก
มางามนะตบงูนี่
เอามา
แซ่บไปเลยคือว่ามันอ่อน
โอ้กระเทียมผักหอมบ่
อืม
อันนี้จงอางนะ ทรงนี้มานงูดุทรงนี้มันเป็นอะไร
งูพิษแห้งในเสพ
นี่แห้งมีพิษแห้งแซ่บ
อืม อ่อนครับใช้ได้
กว่า
โอ้
มื้อนี้สิสิต้มไก่ ปิ้งปลาบ่
ต้มไก่ปิ้งปลา
เหลือปลาปิ้งก่อนบัดนี้ เอาปิ้งปิ้งลายบ่
ปิ้งปิ้งพอแล้วต้มไก่กันพวกไหนกินมากกว่า
ปิ้งปลาต้มไก่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม กินหาขมือเนาะ
อืม สองปิ้ง
มันจะมาเปรียบเลยกินเบอร์
มองก็มีครับบ่ได้บ่ได้เอามาว่าจังว่ามาผู้เดียวนะ
ส่งเอาโกงพิษก้อน
อืม ก็หอกก็เอาเผื่อสุดก่อนอีก <laughs> เอาสี่รอบมื้อนี้รอบนี้
มันมีนั้นห้ามานห้ามีมานได้มานดกมันก็ได้
หมอที่จริงบ่มานก็เอามองมาใส่
บ่ได้กินเนาะ
มันก็ได้กินเลยแหละ มันผัดขี้ข้านซะตอนน่ะ กับลืม
นี่มองไปช้าป้าได้เลยนี่คือมาชุดก้อนนี่ก็ได้ก็โหว่าติดนะ
ก็หอกได้ได้อันนี้ไปยิงอยู่กกมาให้เด้
ไก่นะผู้เที่ยวไก่นะมารอบๆนั้นไก่นะ มากับเขาทิพย์เนี่ยกับผู้ที่ส่งโตได้
ได้อยู่แล้วยามผลโอ้โห
เออยามฝนน่ะก็หอกหลาย
ยามไม่เจอ
ก็หอกนั้นช่วงบางให้บางได้นี่
ย่างตามทานก็หอก็เหาะเนาะเท้าดงไปเลย
อืม
ยามพล
แม่นแหละ
ไปแต่เช้าแน่
มันกับมันกินมากระบกนะยามนะ
ฝนตกยาแห้งตึ้งเลยไป
ปัด ผัดบ่อยากยิงซะยามน่ะได้
อยู่
ยิ่งเลยพระเจ้าจึงเหาะอันใด
มึงกินมันกระบอกกินยิงได้นี่นะ
อืมบ่ยิง พ่อก็หอกก็บ่ยิงคัน
ยิงขมูนั่น
ยามหมูอันกินมากระบกนะ
ปืนก็ยัดจะคักมันก็ว่ายัดจะมูนั่น แต่เลย จำได้แล้วก็ยิงนะ เอาไก่อยู่ไปโตนะไก่เขานะ
โอ้
ปีกเป็นอยู่ว่าปีกปลากะ
บ่ปิ้งเป็นได้ปิ้งปลาโลดได้
สัมบวาดแต่ปีกปลาก็ปีเป็นนะ
เก็บ คือโกงนี่ไปเลย
ได้บ่เนาะ
ได้ได้เลย ไปซื้อคืนเดียวเนาะ
ชื่อมืดบ่เคยบ่หอมนี่นะ ไว้เจียวๆเนี่ยเนาะ
อ๋อพดก็ไปเลยยังเจอผักนะ
ล้างไว้ได้ ไว้เจียวๆเนี่ยเนาะ ผักชืบนี่ก็ชื่อบ่
มาคั่วปลาไว้ก่อนนะบัดนี้ ตัวได้เน่าแกะเห็ดปลาแดก
เชื่อตัวบีนาวนะ
นี่แหละ
จีปันทุนด้วย
มีเงินเฮ้ยอยู่เนาะเดี๋ยวก่อน ขายมันต้นลายได้อมือนี่
โอ้ปิงมากินตะหืนก่อน มือเยอะเข้าตัวใดหัวถือนี่
ขัวแล้วนะปลากะ ตัวนี้มันเน่าตัวนี้ เสียดปลาแดก เฮ็ดได้ปลาตัวอันดีนี่นะสลาวเกลือนะบ่
อย่าว่าเฮ็ดอันนั้นมื้อนะ
บ่ตัวมันเน่าสิเฮ็ดปลาแดกนี่
ตัวนั้นจะปิ้งบ่
ไหนปิ้ง
ปิ้งปิ้งล่ะ ปิ้งก็ได้
ปิ้งเด้อ
อืม บ่ปิ้งดอก เมื่อทื่นเป็นราคาไปนะฮะ
อืม ปิ้งปันกันเมื่อกินตัวนะ
นี่เป็น เป็นมันนะเสียมือเลยกัน อยู่ตู้เย็นนั่น
นี่ก็เป็นมันแหละ
เอามาเถอะเป็นมันนะ
เมื่อทื่นแล้วบ่ก็ยิงเข้าจำไปเลยดิ
ขันปิ้งชุกเลยทั้งเต็กเมื่อเอาเพื่อนกินพร้อม
ไปไหม
อืม
ขี่รถไปนะ
เดี๋ยวนี่
ปลาแดกนี่ใส่กระปุกไว้ ปลายามนี่จากหนาวไหวเนาะ มาดูปลาตองตัวบางใหญ่กับเน่า
เฮ็ดปลาแดกบ่นะ
บ่ ก็อากาศหนาวอยู่เนาะ
หนาวยังห่อนในรีเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่เบิ่งคือฝนจะตกผมทางบ่ตกเนาะ
เอาไอ้เออคือโอนเอา
มันถึกซื่อๆเนาะ
คันฝนตกน่ะแห้งอุกกว่านี้ปลาถึงมองนะ ที่ขานคั่วมันลาย
งั้นปีเตอร์โมเฮแล้วอยู่พู
<laughs>
คันฝนตกสิแห้งถึกหลายเนาะ
แม่นแหละปลามันจะใหญ่ว่าง
ไก่ได้ขี้ตัวให้คักแล้ว
โอ้มองซองดาง
เหาะคนโตไก่คนโต
มองซองดางได้ ปลาบักลายนี่
อันปลาตัวนี้สิปีกนะ ส่วนตัวนั้นก็เห็ดปลาแดก พดเลยได้ต้มไก่นี่กะ
คอมนะ
เอากินหมู
บายพื้นได้คอมพุทธนะ
หมูจะไปได้หมดนั่นนะ
หมอทำเอ็ดว่าจะเห็ด ปลาแดกตัวมันดีกะหัวปีกไว้กินแล้วเปล่า อืม
ปิงตัวใหญ่หาตัวน้อยบ่
ตัวใหญ่หาตัวน้อยบ่จ้ะ แม่นเป็นตัวน้อยหาตัวใหญ่
มันก็หลุดเลย
แล้วอยู่ทางกลางครับมันเลยตัวใหญ่
มื้อคนป่ามันเห่าเนาะ
คือบุญบุญนะ
คน คนใจลายจุกาดนี่กว่า
ปลาเสียบ่
อืม อืม
บุญนี่เขาโกนแล้วบุญใหญ่นี่ วังชุบธรรมพระ
กวนกับมันบ่เคยได้บ่อยากลง
คน
ตรงใกล้ครับ
โอ้ปิ่งปลาเฮา เฮ็ดหยังนะ
มันหนังก้นมอพดเห็นไหม
อืม
นั่นสุก
ดีๆไม่ได้
เอาไข่ใส่ในหน่วยหนึ่ง
ล้างดีกว่า
ล้างเลย ต้มไข่ไก่
แดด
ที่เหลือก็บ่ต้นเพิ่นสิเอาเมื่อฝาก หืม
หอมเลย
แล่นมาแล้วผู้ ไปเอาหมดแดงมาใส่ต้มไก่
ห้ามเตะห้ามเตะห้ามเตะ
แล่นไปว่าเตะซะสนใหม่ใส่ความมีแล้วหมอต้มไก่ฮะเนาะ
เอาห้ามห้ามห้าม
จับเลยเอาแล้วแล้วแล้วโอ้ย
ก็ก็เลยอะไร ยังมันได้รุ่นตลอด
เฮ็ดตรงนั้นก็เฮ็ดแต่ไกล
เอาไป
ต้มไก่สุกแล้วทาปิ้งปลาบัดนี้
แย่งซื้อมาซื้อเพลงมา
หาปีปลายถึงเลยเขา
ไม่ได้ก็จะถือคือกัน
เอาเงินมาเลย
อันนั้นเลยก็พอแล้วเอาเงินไปให้เขาเลยก็ บัดขึ้น
เก็บเครื่องเก็บของก่อนกินข้าวจังสิได้เมื่อบัดนี้
พอ
พระเฮาที่จุดซื้อดอกจุดอัน
เธอมดเขากับเขา
ปิ้งปลาต้มไก่เนาะมื้อนี้โอ้ อะตักตักตัก
หมูข้าวอ่ะ
ของสดนี่มีเนาะ
ต้มไก่น้ำแห้งบ่
อ๋อ
ดีโห เห็นแต่ไห
เอา กินให้มันหมด
ประมาณเอาโหเขานะ
เอากินให้มันหมด
โอ้ตักเป็นแล้วถั่วตัวเองผัดเอาลายนี่
ปลาก็เอาชงปิ้งกี่เนาะ
ตาก็เอาซองปิ้งอีก อืม
นี่จะมากคักไปเนาะ
ต้มไก่มันแซ่บเลย
เอาละเป็นพวกต้มพวกแกง เดี๋ยวสดน้ำสดในมันนะ
เขาฟังเสียงจักจั่นห้อง เห็นไหมปิ้งปลาเนี่ย
ใช่ไหม
ที่ฟ้าอมโพน เอาไข่ในป่ายาไปเนาะ
โอ้ย
มันทำไข่ ต้องฝนตกอีกเทื่อหนึ่ง ปลานี่ยังไข่
ตอนในป้านี่ หลายขนาดนั้น
พ่อไอ้เสียงแกหอกนะ ห้องอยู่ในนะคือเก่า
อืม ทางลงมันทางเลยทำนาปกปักปกปัก
หยาบเนาะไก่ป่าเนาะ
ต้มหน่อยหนึ่ง
น้อยนึงมันถึงแห้ง
น้ำลายไก่ไก่เผาไก่ป่านี่
เอาสองเธอชื่อซ้ำตะไคร้ต้มมันอืมลงบ้าง
ไก่ไหม้ไม่ได้เนาะ
อ่ะกินข้าวแหลกเอามาปั้นเครื่องปั้นคองกันบัดนี้ หนักใช่ปะ
มันมาแล้ว
ตอนนี้ก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วนะบัดนี้ สิได้เมื่อแล้วบัดนี้
คือเห็นคลิปลุงไม่เนี่ย
ทางนี้ก็
มี
บาวาด
บอกมาสู้
หากะมา
ทำไปดิฮะ
มากับไป มากับไป
มากับแม่นี่
มากับแม่
อืม
<laughs> เออเมียมานำแล้วเนาะบ่าวพื้นผู้สาวดุเด้
เห็นไหม
<laughs> เก็บเครื่องเก็บของแล้วเขาก็สิได้เมื่อนะบัดนี้ และคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอบคุณขอบใจที่ติดตามนะครับส้ม คลิปหน้าพบกันใหม่
แล้ว